ดร.ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ มีใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวทั่วราชอาณาจักรหรือปสิบสอง พอหมดอายุจะไปขอต่อ ปรากฏว่า ถูกนายทะเบียนปฏิเสธไม่ให้ต่อ และจะต้องดำเนินการอย่างไร อีกกรณีหนึ่ง กรณีเรื่องของการตีความเหตุจำเป็นเร่งด่วน ที่จะต้องมีการพาอาวุธปืนไป มีขอบเขตในการพิจารณาอย่างไร จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้มีคำตอบให้ท่านอย่างแน่นอน อีกสักครู่กลับมาครับ มีเรื่องของคดีปกครองมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องของกรณีการขอใบปสิบสอง หรือว่า ใบอนุญาตมีอาวุธปืนติดตัว ทั่วราชอาณาจักรหรือใบปสิบสอง ซึ่ง ก็มีปัญหาเรื่องของการฟ้องร้องเป็นคดีปกครองเรื่องของการไม่ต่อใบอนุญาตให้ นะครับ เดิมทีนี่นะฮะต้นเหตุของข้อพิพาทขึ้นว่า ตัวผู้ฟ้องคดีเองเนี่ยมีใบปสิบสองอยู่แล้ว นะครับใบอนุญาต ให้มีอาวุธปืนติดตัวทั่วราชอาณาจักรมีอยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อมันหมดอายุ มันหมดอายุก็เลยจะมีความจำเป็นจะต้องมีการขอต่ออายุใบปสิบสอง แต่ปรากฏว่า เมื่อยื่นการต่ออายุก็ต้องยื่นไปที่ไหนครับ ยื่นไปที่ ท่านในกรุงเทพมหานครนะครับ ผู้ที่มีอำนาจออกไปปสิบสองก็คือผบตร โดย กองบัญชาการสอบสวนกลางเป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนกรุงเทพส่วนต่างจังหวัดก็จะเป็นอำนาจของผู้ว่า นะครับ ดังนั้นเมื่อทางด้านของผู้ฟ้องคดีนะครับนายกก็ได้มายื่นเพื่อขอต่อใบอนุญาตปสิบสอง ต่อผบตร นะครับผบตรเองก็มีอาการ ดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอน ก็ มีความเห็น นะครับส่งไปให้ ทางด้านของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย บางคนเอ๊ะ ทำไมต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพราะว่าพรบอาวุธปืนพศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รักษาการตามกฎหมายนี้ ดังนั้นผู้พิจารณาอุทธรณ์ นะครับก็จะเป็น ทางด้านของ ผู้มีอนุญาตหรือผู้พิจารณาอุทธรณ์นะครับในขั้นสุดท้ายก็จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ ปรากฏว่าเมื่อมีการยื่นไปแล้วเนี่ยผบตรก็ไม่อนุญาต ไม่สามารถให้ อนุญาตเรื่องของการต่อใบปสิบสองได้ นะครับเพราะอ้างเรื่องของ คำสั่งหัวหน้าคสช.ไม่สามารถหรือชะลอเรื่องของการต่อใบอนุญาตชั่วคราว ก็ส่งเรื่องไปที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ตรวจสอบแล้วว่าโอ้ โอเคนะ นะครับคุณยื่นมาคุณมีใบแล้วแต่ว่าใบคุณหมดอายุ พอจะต่อปั๊บเนี่ยมันต่อไม่ได้ นะครับมันมีข้อกฎหมาย คำสั่งของหัวหน้าคสช.เนี่ย ระงับไว้ชั่วคราว ก็เลยทำให้ผู้เสียหายเนี่ยครับนายกเองก็ มองแล้วว่าการไม่ต่อใบอนุญาตให้เนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครอง ก็เลยมีการ ยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง โอเคนะพอยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองครับปรากฏว่า ก็มีการต่อสู้ในข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และก็ดุลพินิจมาดูข้อกฎหมาย หลักกฎหมายตามพรบ อาวุธปืนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ มาตราหกวรรคหนึ่งเขาบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รักษาการ ในการ มีอำนาจในการแต่งตั้งนายทะเบียนและเจ้าหน้าที่อื่นและออกกฎกระทรวงจำกัดชนิด อาวุธจำนวนอาวุธปืนวางระเบียบการอนุญาตการขอและการออกใบอนุญาตโอเคนะตามมาตราหกวรรคหนึ่งเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยมทหนึ่งเรียกว่ามทหนึ่งนะ <laughs> โอเค นะ ส่วนมาตรายี่สิบสองวรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่ง ในกรุงเทพมหานครนะครับให้อธิบดีกรมตำรวจเป็นเจ้าพนักงานออกใบอนุญาต โอเคนะอำนาจก็ยังอยู่เรื่องของผบ.เช่นเดียวกันแต่ว่าผบ.เองก็มีการกระจายอำนาจไปให้ทางด้านของผู้บัญชาการ สอบสวนกลางเป็นผู้ รับผิดชอบในการดำเนินการตามพรบนี้ มาตราห้าสิบเจ็ดในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินหรือมีความจำเป็นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน รัฐมนตรีมีอำนาจออกคำสั่งห้าม และจำกัดการออกใบอนุญาตทุกประเภทโอเคนะครับมาตราห้าสิบเจ็ดให้อำนาจพิเศษ กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกรณีเรื่องของ การไม่ ห้ามหรือ จำกัดการออกใบอนุญาตทุกประเภทนะครับในกรณีมีเหตุฉุกเฉิน หรือมีความจำเป็นเพื่อรักษาความ สงบเรียบร้อยภายในราชอาณาจักร อ่ะมาดูอีกมาตราหนึ่งซึ่งเป็นหลัก ที่จะมีการโต้แย้ง มาตราหกสิบสาม มาตราหกสิบสามบัญญัติว่าถ้านายทะเบียนท้องถิ่น ปฏิเสธ การออกใบอนุญาตตามพรบนี้ ผู้ยื่นคำขอใบอนุญาตเนี่ยอาจอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีภายในสามสิบวันนี่ตามหลักกฎหมายปกครองยกกฎหมายปกครองมา เช่นเดียวกัน นับแต่วันที่ ได้รับแจ้งการปฏิเสธเป็นหนังสือ คำอุทธรณ์ให้ยื่นต่อนายทะเบียนท้องที่นะครับก็คือยื่นต่อผบ.นะครับเมื่อผทบ.เป็น ในกรุงเทพมหานคร ผบ.ตร.เป็นผู้เป็นนายทะเบียน นะครับเมื่อมีการปฏิเสธไม่ไม่ ออกใบให้ไม่ต่อใบให้ ยื่นอุทธรณ์ก็ต้องยื่นที่ผบ.ผบ.ก็จะส่ง คำอุทธรณ์นั้นไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต่อไป นะครับ อ่ะ คำวินิจฉัยของรัฐมนตรีนะครับ ให้เป็นที่สุดก็คือว่าในชั้นการจัดทำคำสั่งทางปกครองนั้นมทหนึ่งหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ที่มี อำนาจในการชี้เป็นชี้ตาย <laughs> ให้ถึงที่สุดโอเคนะ จากหลักกฎหมายนะฮะ อ่ะจากหลักกฎหมายอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสู้ดีกว่ามันยาวแล้วไปหกนาทีแล้ว เดี๋ยวดูหลักกฎหมาย และข้อเท็จจริงและก็คำพิพากษาเป็นช่วงๆไป ช่วงนี้ พักสักครู่ครับ ครับกลับมาในช่วงที่สองนะครับช่วงปีกฎหมายให้ฟัง กรุณานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะฮะ ครบ หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งพัน เมื่อไหร่ ร่วมทำบุญนะครับผม หนึ่งหมื่น บาทเลย เอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไปทำบุญเลย ถือว่าเป็น หนึ่งการกดติดตามนะครับได้ทำบุญสิบบาท ถือว่าได้ความรู้ด้วยได้บุญด้วยนะ <laughs> ฝากด้วยนะครับฝากด้วยอ่ะช่วงที่สอง เรื่องของการ ไม่ต่อใบปสิบสองให้ใบอนุญาตนะครับมีอาวุธปืนทั่วราชอาณาจักรหรือใบปสิบสอง นะครับ จากหลักกฎหมายที่เราอ้างมา ที่กล่าวมาในช่วงที่หนึ่งนะฮะก็สรุปได้ว่าการต่อใบอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวทั่วราชอาณาจักรหรือใบปสิบสองผมเรียกใบปสิบสองแล้วกันนะครับจะได้จำง่ายๆกัน เนื่องจากมทหนึ่งนะครับมีคำสั่งระงับการออกใบอนุญาตในกรุงเทพมหานครและทั่วราชอาณาจักร หากผู้ใดมีเหตุจำเป็นพิเศษ มากกว่าปกติ นะมันมีเรื่อง normal แล้วก็มีเรื่องของ abnormal นะสูงกว่ามากกว่าปกติ และประสงค์จะขอ อนุญาต มีอาวุธปืนติดตัว หรือต่อใบอนุญาตจะต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยให้ นายทะเบียนก็คือผบตรนะครับรวบรวมข้อเท็จจริงเป็นรายกรณีถึงรัฐมนตรีหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อพิจารณาต่อไปโอเคนะดังนั้น นายทะเบียนก็คือใครครับ ก็คือผบตร นะครับตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อ นายทะเบียนผบตรโดย กองบัญชาการสอบสวนกลางพิจารณาแล้วข้อกฎหมายแล้วโอเคครับ มีเรื่องของ ประกาศ หัวหน้าคสช.เรื่องของการระงับเรื่องของการต่อใบอนุญาตปสิบสองนี้ชั่วคราว นะครับคือห้ามชั่วคราวดังนั้นเจ้าที่ก็ไม่สามารถที่จะต่อใบอนุญาตให้ ก็เลยมีการปฏิเสธ เพราะปฏิเสธนี่ครับ ทางด้านผู้ฟ้องคดีเองก็มีการยื่นอุทธรณ์ไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยก็มีการตรวจสอบแล้วก็โอเคครับแล้วก็เลยมี พิจารณาอุทธรณ์แล้วไม่อนุญาต เห็นเห็นชอบตามที่ทางด้านของ เอ่อผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งคือผบตร มีมติ ไม่อนุญาต เรื่องก็ไปถึงศาลโอเคอ่ะเมื่อมาถึงศาลแล้ว ความจะเป็นประการใด <laughs> นะครับอ่าโอเคนะครับ เมื่อถึงศาลแล้วศาลก็มีการ เรียก ทำคำให้การนะครับทั้งสองฝ่าย นะครับผู้ฟ้องคดีก็มีการบรรยายฟ้องไปว่าเออนะตัวเองมีความจำเป็นนะจำเป็นจะต้องใช้อาวุธปืนเพราะว่ามีความ มีเรื่องทรัพย์สินที่ต้อง รักษา นะครับมีต้องเดินทางไปทำธุรกรรมต่างจังหวัด และก็ มีความจำเป็นจะต้องมีอาวุธปืนติดตัวไปด้วย ประกอบกับ ผู้ฟ้องคดีเองนั้นมีใบปสิบสองอยู่แล้วเพียงแต่ใบปสิบสองนั้นมันหมดอายุหรือขาดอายุนะครับภาษาชาวบ้านเขาเรียกเพราะขาดอายุก็เลยจะต้องมีการมาขอต่อ ทีนี้ขอต่อกับขอ ตามบทนิยามขอต่อ นะครับกับเรื่องของ กรณีที่ ให้อำนาจนะครับ เรื่องของการตามมาตราห้าสิบเจ็ดเหตุฉุกเฉิน หรือมีความจำเป็นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ย รัฐมนตรีมีอำนาจในการ ออกคำสั่งห้าม และจำกัดการออกใบอนุญาตทุกประเภท ทีนี้เขาก็ต่อสู้ว่าเขาเองไม่ได้ขอใหม่นะ เขามีแล้วแต่เพียงว่ามันหมดอายุ แต่มาตราห้าสิบเจ็ด ทางด้านของผู้ฟ้องคดีก็โต้แย้งว่า มาตราห้าสิบเจ็ดให้อำนาจเฉพาะการออกคำสั่งห้าม และจำกัดการออกใบอนุญาตทุกประเภทก็หมายความว่าคนไม่เคยมี ก็ตีความนี้นะคนไม่เคยมีขอมีใหม่ขอมีครั้งแรก ดังนั้นมาตราห้าสิบเจ็ดเนี่ยรัฐมนตรีก็มีอำนาจที่จะห้าม หรือจำกัดการออกใบอนุญาตทุกประเภทเช่นเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องของการตีความข้อกฎหมายว่าเออก็ตีความมาตราห้าสิบเจ็ดนะ ว่าอันนี้เป็นเรื่องของการขอใหม่แต่กรณีของผู้ฟ้องคดีนั้นเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วแต่ ขอต่อใหม่ ขอต่อและออกใบใหม่ เอ <laughs> อนะ ขอต่อและออกใบใหม่ให้ ทีนี้ มันก็มาต้องมาตีความว่าเอ๊ะ ขอต่อ ยื่นต่อแล้ว ก็ต้องออกใบใหม่ให้ใบฉบับใหม่ให้ มันไม่เข้าบทเรื่องของการออกใบใหม่หรือไม่ เออเนี่ยเป็นประเด็นข้อกฎหมายทันที นะเป็นประเด็นข้อกฎหมายที่ว่าเอ้าตกลงแล้วจะเอายังไง ผมไม่ได้ขอใหม่นะ ผมมีอยู่แล้วแต่ผมมาขอต่อที่มันขาดไป แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการขอใหม่เลยตามมาตราห้าสิบเจ็ด ตีความยังไงล่ะอ้าว เอาละทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยครับเป็นการต่อสู้กันในเชิงข้อเทคนิคทางกฎหมายมาดูที่คำพิพากษาเลย คำพิพากษานั้นเนี่ย ศาลจะว่ายังไงกรณีการตีความตรงนี้ นะ จะว่ายังไง เราพักกันสักครู่ไหม เป็นไฮไลท์ดีกว่าเนาะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาในช่วงที่สาม ในช่วงของคำพิพากษาของศาลน่าสนใจมากเรื่องของการตีความ นะครับอีกสักครู่กลับมานะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับกลับมาในช่วงที่สามกับตีกฎหมายให้ฟังเรื่องของใบปสิบสอง กับผมดรชาลอนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกหนึ่งการติดตาม ร่วมทำบุญสิบบาทกับผมดรชาลอ อ่ะมาที่เรื่องนี้นะครับประเด็นที่ที่ศาลจะต้องพิจารณามีอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกเรื่องของเหตุจำเป็นเร่งด่วนเกินกว่าพิเศษ สองการตีความเรื่องของการต่อใบอนุญาต ถือเป็นการออกใบอนุญาตใหม่ตามมาตราห้าสิบเจ็ดหรือไม่ ศาลมองว่า เมื่อคำสั่งคสช.เลยศาลหยิบคำสั่งคสช.เลยว่าเป็นคำสั่งที่มีกฎหมายระดับสูง นะศักดิ์ทางกฎหมายที่สูงกว่า ดังนั้นเมื่อคำสั่ง หัวหน้าคสช.นั้นยุติหรือ สั่งการให้กระบวนการ ดำเนินการตามอาวุธปืน เป็นการระงับชั่วคราว ดังนั้นถึงแม้การจะตีความตามมาตราห้าสิบเจ็ดว่าจะเป็นเรื่องของการต่อใบอนุญาต หรือจะเป็นเรื่องของกรณี การออกใบอนุญาตใหม่ ก็ถือว่าเป็นต้องห้าม <laughs> โอเค พูดง่ายๆคือเอากฎหมายใหญ่มาปิดหัวเลยไม่ต้องเถียงกันจบ เออง่ายดีนะ ง่ายดีจริงๆเลยประเทศนี้ <laughs> ส่วนการใช้อำนาจนั้น การใช้อำนาจของมทหนึ่งกับผบตรนั้นเป็นการใช้อำนาจที่ถูกต้องตามพรบอาวุธปืนอยู่แล้วนะครับดังนั้นการไม่ต่อใบอนุญาตให้ กับนายก ถือว่าเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย ประกาศทั้งปวงเหมือนมาตรา สี่สิบสี่ เข้ามาปิดหัวเลยนะ <laughs> นะก็สรุปแล้วคือการไม่ต่อไม่ต่อใบอนุญาตให้นายกนั้น ถือว่า เป็นการใช้คำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายและเหตุจำเป็นหรือจำเป็นพิเศษไม่ต้องพิจารณาเลยศาลบอกไม่ต้องพิจารณาเลย กฎหมายใหญ่บังคับไว้ว่าเฮ้ยยึดระงับชั่วคราว ดังนั้น เท่ากับการเป็นการบังคับให้เจ้าหน้าที่ นายทะเบียน หยุดดำเนินการเรื่องของการต่อใบอนุญาต ออกใบอนุญาตใหม่ ของปสิบสอง อย่าง ชัดเจนเลยพูดง่ายๆคือหยุด ทีนี้ อ่ะมาประเด็นเรื่องของปสิบสองในคดีอาญาบ้าง คือเรื่องนี้เป็นการต่อสู้คดีปกครองนะครับเรื่องของการใช้อำนาจทางปกครองการมีคำสั่งทางปกครองที่ไม่ต่อใบอนุญาตให้อันนี้ไปฟ้องคดีปกครอง แต่ทีนี้ไม่มีใบปสิบสองที่เกี่ยวกับเรื่องของคดีอาญาตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่ง เอาใบปสิบสองนี่ครับตามแนวคำเอ่อเมื่อกี้ผมลืมไปว่าคำพิพากษาคดีปกครองคดีอะไรนะฮะ คำพิปรากฏในคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดในคดีหมายเลขแดงที่ หนึ่งเก้าเก้าแปดทับสองห้าห้าเก้า โอเคนะครับท่านก็ไป ดูรายละเอียดได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจ อ่ะมาดูเรื่องของปสิบสองกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาบ้าง นะครับในการฟ้องคดีอาญาบ้าง ผมหยิบคำพิพากษาฎีกาที่ ห้าสองหกทับสองห้าห้าสี่ มาเล่า ให้ฟังพอสังเขป คือเรื่องนี้นะครับใบปสิบสองนี่นะ อย่างที่อธิบายมาผู้มีอำนาจออก นะครับในกรุงเทพมหานครก็เป็นผบตรซึ่งเป็นเป็นนายทะเบียน ส่วนต่างจังหวัดนั้นก็เป็นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดอำเภอ ไม่มีอำนาจนะครับ <laughs> นะปลัดอำเภอไม่มีอำนาจนะครับ ปลัดอำเภอไม่มีอำนาจในการออกใบอนุญาตพกพาแต่ ออกใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนแบบป สี่ ได้ กำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดอำเภอ พกปืนได้ เฉพาะเพราะเป็น พนักงานฝ่ายปกครองก็สามารถที่จะ พกอาวุธปืนได้แต่อบต.ไม่เกี่ยวนะฮะอบต.ไม่เกี่ยวนะครับอบต.บอกว่าเอ้ยผมก็เป็น ฝ่ายปกครองเหมือนกันนะ ไม่เกี่ยวนะครับอบต.เป็นเรื่องของ คนละพรบกันนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านปลัดอำเภอเนี่ยพกปืนได้เพราะเป็นฝ่ายปกครอง แต่อบต.ไม่เกี่ยวนะฮะนายกอบต.ก็ไม่เกี่ยวนะ <laughs> หวังให้ดีนะ นะครับ อ่ะมาดูคำพิพากษาที่เป็นแนวว่าเฮ้ยทำไมอบต.ถึงพกอาวุธปืนไม่ได้ ในคำพิพากษา ห้าสองหกทับสองห้าห้าสี่ เนี่ย เอ่อเรื่องของการ ออกใบอนุญาต นะครับ กรณีมีเหตุ จำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติกรรม นะครับจากบทบัญญัติดังกล่าวเนี่ยการพาอาวุธปืนติดตัวไปต้องได้รับอนุญาตจากนายจากเจ้าหน้าที่ หากไม่ได้รับอนุญาต ก็จะต้องมีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่เหตุ การที่จำเลยนำอาวุธปืนเข้าไปในการประกอบธุรกิจของจำเลยเป็นปกติ ไม่ถือว่าเป็นกรณีที่มีเหตุจำเป็นและเร่งด่วน ตามสมควรแก่พฤติการแต่อย่างใด เท่ากับว่า มิฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่า จำเลยสามารถพาอาวุธปืนไปได้โดยตลอด โดยไม่ต้องได้ รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานหมายความว่าอย่างไรคำพิพากษานี้หมายความว่า ในกรณีที่จะอ้างเรื่องเหตุ จำเป็นและเร่งด่วนเนี่ย มันจะเป็นแค่ครั้งคราว ครั้งคราวเท่านั้น แต่ในกรณีที่จำเลยอ้างว่าเฮ้ยผมมีความจำเป็นนะผมมี ธุรกิจของผมผมจำเป็นจะต้องพกพาอาวุธปืน ไปตลอดเนี่ย ศาลก็ตีความว่าอ้าวถ้าอย่างนั้น ถ้ากับคุณก็ไม่ต้องขออนุญาตสิ คุณไม่ต้องขออนุญาตเรื่องของ ใบอนุญาต มีอาวุธปืนติดตัวไปจากเจ้าหน้าที่สิอ้างเหตุจำเป็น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 ไปเรื่อยๆก็เท่ากับว่าคุณไม่ต้องมีขออนุญาตศาลบอกไม่ได้ ต้องไปขออนุญาต จากนายทะเบียนจากเจ้าหน้าที่ ให้เรียบร้อย เหตุอันจำเป็นชั่วครั้งครั้งคราวชั่วครั้งชั่วคราวนั้น ใช้กับกรณีคนที่ไม่มีใบอนุญาต เข้าใจนะเข้าใจตรงกัน ใช้กับคนที่ไม่มีใบอนุญาต แต่มีความจำเป็นชั่วครั้งชั่วคราว โอเคแต่ถ้าคุณมีใบอนุญาตแล้วคุณก็ไม่ต้องขออนุญาตเพราะคุณได้รับอนุญาตเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับเข้าใจตรงกัน นะ อ่ะก็ ถือว่านำเรื่องของพรบอาวุธปืน มาเล่าให้ท่านฟังได้รับฟังทั้งคดีอาญา และก็คดีปกครองนะคดีอาญาก็จะเป็นเรื่องของการที่ ให้อนุญาต มีใช้ แล้วไม่ดำเนินการให้ถูกต้องตามกระบวนการก็มีกระบวนการจับกุมดำเนินคดีทั้งค่าจำและปรับไป ส่วนเรื่องของคดีปกครองก็จะเป็นเรื่องของอำนาจของเจ้าหน้าที่ ในการออกคำสั่งทางปกครองที่จะให้ไม่ให้การมี อาวุธปืนการมีและใช้อาวุธปืนก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการโปรเซสในการอนุญาตไปพออนุญาตแล้วกระบวนการ ใช้ หรือพาไปก็จะมีกฎหมายมากำกับเป็นกฎหมายอาญากระบวนการยุติธรรมทางอาญาไป โอเคนะแต่ถ้าใครไม่เข้า process ตั้งแต่แรกเลย นะฮะไม่ได้ขออนุญาตเลยอันนี้คุณอาญาล้วนๆ <laughs> คุณเข้าใจไหมอันนี้ผิดอาญาล้วนๆในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาล้วนๆเลยแต่ถ้าใครดำเนินการตาม process ตามกระบวนการระเบียบขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดนะแปลว่าคุณเข้าช่องทางของกฎหมายปกครองก่อนเข้าใจไหม ยุ่งยากไหม ไม่ยุ่งยากอ่ะฟังผมอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีคุณอยากมีอาวุธปืนอ่ะคุณก็ไปดำเนินการขอตามขั้นตอน นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ขั้นตอนทางนี้ตรงนี้นะฮะเป็นขั้นตอนตามระเบียบภายในซึ่งเป็นลักษณะของกฎหมายปกครอง นะ พอคุณได้ใบอนุญาตเรียบร้อยแล้ว นะ แค่นี้จบกระบวนการที่ต่อไปถ้าคุณ ไม่ปฏิบัติตามฝ่าฝืนละเมิดกระบวนการกฎระเบียบที่ กำหนดไว้เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของอาญา เข้าใจไหม อาญามีโทษทั้งจำและปรับ ส่วนใครที่ไม่ได้เข้ากระบวนการเลยปืนเถื่อนนะพูดง่ายๆปืนเถื่อนเลยมาตั้งแต่แรกเลยอ๋อมาตั้งแต่แรกเลยอันนี้ฮะ อันนี้อาญาล้วนๆตั้งแต่สตาร์ทเลย <laughs> อาญาตั้งแต่สตาร์ทเลยปื้อจนจบกระบวนการเลย นะแต่ถ้าใครดำเนินการตามขั้นตอนระเบียบภายในขอแล้วตัวนี้จะเป็นกรอบของกฎหมายปกครอง นะพอเสร็จปั๊บ เลยไปก็จะเป็นกฎหมายอาญา โอเคนะไม่งงนะ เข้าใจตรงกันชัดเจนโอเค ครับก็ มีปัญหาอะไรสอบถามเขียนคำร้องอย่างไรปรึกษาได้นะครับวันนี้ก็ผมดรชา ขอลาท่านผู้ฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อนไปอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกหนึ่งติดตามมีมูลค่าสิบบาทร่วมทำบุญกับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ